ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแควน้อยบำรุงแดนครับยืนยันเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 4.5 ริกเตอร์ขออภัยครับแมกนิจูดในพิษณุโลกที่รู้สึกได้ในหลายพื้นที่ไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างเขื่อนครับ เหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับมีขนาด 4.5 แมกนิจูดความลึก 5 กิโลเมตรประชาชนในพื้นที่ 3 จังหวัดที่ผมเรียนให้ทราบได้รับแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นก็สร้างความตระหนกตกใจให้กับชาวบ้านนะครับนายวรวุฒิเนียมน้อยผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแควน้อยบำรุงแดนเปิดเผยกับทีมข่าวว่ากรมชลประทานได้ออกแบบก่อสร้างเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนที่อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกให้สามารถรองรับแผ่นดินไหวมีค่าไม่น้อยกว่า 0.2 G ซึ่งค่า G เป็นอัตราเร่งสูงสุดที่มีผลกระทบต่อเขื่อนโดยเหตุการณ์เมื่อเช้านี้เครื่องวัดอัตราเร่งของพื้นดินนะครับจากแผ่นดินไหวตรวจวัดค่าได้เป็นค่าที่น้อยมากครับ
ไหวเมื่อคืนนี้
ครับ ผมขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ การออกแบบเขื่อนเนี่ยเราจะออกแบบด้วย ต้องรับแรงได้ไม่น้อยกว่า 0.2 G ซึ่งค่า G เนี่ยคือค่าอัตราเร่งสูงสุดที่มากระทำกับตัวเขื่อนนะครับสำหรับแผ่นดินไหวเมื่อคืนเนี่ยเครื่องตรวจวัดแผ่นดินไหวที่เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเนี่ย จากการสังเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยวัดได้อยู่ที่ 0.001155 G ซึ่งน้อยมากนะครับ เพราะนั้นยืนยันได้เลยครับว่า แผ่นดินไหวเมื่อคืนไม่มีผลกระทบกับความมั่นคงของตัวเขื่อนครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในจุดต่างๆบ้างไหมคะ
ตอนนี้ ในเบื้องต้นเนี่ยเราส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยสายตา ครั้งแรกสุดที่เรารับทราบข่าวเนี่ยเราตรวจสอบเบื้องต้นด้วยสายตาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเหตุผิดปกตินะครับ ตอนนี้เรากำลังลงลึกไปตรวจสอบรายละเอียดครับผม
ค่ะ ความมั่นคงตรงนี้จะอยู่ได้นานไปตลอดหรือว่าจะมีระยะเวลาที่จำกัดแล้วเราก็จะต้องปรับปรุงอะไรใหม่ไหมคะ
ไม่ครับ เพราะว่าปกติเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าเขื่อนของกรมชลประทานเนี่ยออกแบบให้รับค่าแรง G ได้ไม่น้อยกว่า 0.2 G เพราะนั้นตัวนี้จะอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ เห็นว่าค่าแรงจีที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำกับชั้นใต้ดินนี่ต่างกัน เพราะมันต่างกันอย่างไรท่านอธิบายนิดนึง
มัน การหน่วยวัดของแผ่นดินไหวเนี่ยเขาวัดเป็นริกเตอร์ถูกไหมครับ แต่ปกติอย่างของกรมชลประทานเนี่ยเราจะวัดด้วยอัตราเร่งสูงสุดที่มาทำกับตัวเขื่อน ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ สมมุติที่แรงสั่นที่ชั้นผิวดินเนี่ย กับชั้นใต้ดินเนี่ยเพราะนั้นค่าวิ่งอัตราความเร่งสูงสุดที่เข้าไปกระทบกับตัวเขื่อนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มัน ขึ้นอยู่กับเครื่องวัดได้ครับผม
ค่ะ มาตรฐานนี้เป็นทุกเขื่อนทั่วประเทศไหมคะ
มาตรฐานครับ ทั่วประเทศครับผม
ค่ะ ท่านได้เฝ้าระวังเหตุที่อาจจะเกิด after shock หลังจากนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ ตรวจดูตลอดเวลา และตอนนี้เรามอบหมายให้เจ้าหน้าที่ประจำอยู่ 24 ชั่วโมงครับ แต่คาดว่าไม่น่ามีผลครับ
ค่ะ หลังจากเหตุการณ์นี้มีหลายฝ่ายพูดกันว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในพิษณุโลก และเรามีเขื่อน ท่านได้เฝ้าระวังหรือว่าจะถอดบทเรียนเรื่องนี้อย่างไรในการเตรียมพร้อมรับมืออันนี้คะ
ซึ่งตัวนี้ เรามีเครื่องวัดอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้น ในบริเวณจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยถ้ามีค่าอัตราเร่งสูงสุดไปกระทบถึงตัวเขื่อนเนี่ยเครื่องเราวัดได้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมเรียนว่าถ้าเกิดอยู่ในอัตราที่ว่า 0.02 ถึง 0.2 เนี่ยเราต้องเฝ้าระวังแต่อย่างที่ผมเรียนเมื่อเช้าว่า เครื่องเราตรวจวัดได้คือ 0.001155 ซึ่งน้อยมากครับผม
ค่ะ เครื่องนี้มันติดตั้งอยู่ตรงไหนแล้วเวลาที่เขาเตือนเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณเตือนยังไงคะ
เครื่องนี้ติดตั้งอยู่บริเวณตัวเขื่อนทั้งหมดนะครับโดยจะมีการลากสายมาที่มอนิเตอร์แล้วก็คอมพิวเตอร์เป็นตัวควบคุมครับผม